Toma na pepequinha.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ในช่วงสอนตัดทุกอย่างบนโลกใบนี้ ใช่ นี่ก็ตามคลิปที่เปิดให้ดูไปเลยครับ ว่าเราจะตัดคลิปแบบนั้นกัน ในวันนี้เออมาแปลกแนวหน่อย วันนี้มาแนว Free Fire ว่ะปะอย่างแรกที่เราต้องมีก็จะมีคลิปอะครับ คลิปของ Free Fire ของเรา แล้วก็รูป เอิ่ม รูปหน้าโปรไฟล์ที่เอาไว้แนะนำตัวครับ ชื่อตรงนั้นนะใช่ครับ มีสองอย่างนี้ก็พอ อืม แล้วก็ เอิมต้องมีเสียงนี้ด้วย มีเสียงนี้ด้วย มีแอป CapCut มีเสียงนี้ โอเค เสียงนี้ก็เดี๋ยวเอา เดี๋ยวค่อยไปโหลดเอาในช็อต beta ของเราก็ได้ครับ อืม ก็เราไปเริ่มทำเลย โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอของเรามาเลยครับ กดเพิ่ม เพิ่มมาแล้ว แล้วก็เลื่อนแถบข้างล่างนะครับ ไปที่คำว่ารูปแบบ เลือกเป็น เก้าต่อสิบหก อย่างนี้ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วกดที่คลิปวิดีโอข้างล่างของเรา แล้วก็ขยายให้มันเต็มๆ เอาส่วนที่เราอยากให้มันเห็นนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขอเลื่อนตัดตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเห็น เห็นตอนกด อืม ประมาณนี้ครับ ซึ่งความเร็วเราใช้สักเท่าไหร่ดี ขอคิดก่อน เสียงเราเอาเป็นปรับเส้นโค้งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแบ่งตรง สองจุดห้า ก่อน โอเค เนี่ยครับ อ่ะคลิปแรก อ่ะ อันนี้มันมีคลิปเดียว เราจะแบ่งอย่างนี้ครับ อันแรกเราจะเป็น สองจุดห้า วิก่อนนะครับ เนี่ย ตรง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เป็น สองจุดห้า วิ นะครับ ถ้าตามเพลงนี้ เออ ไปเพิ่มเสียงก่อนดีกว่า เพื่อความเข้าใจ กดคัดแยก ออกจากวิดีโอ ก็ลากมาอยู่ข้างหน้าอันนี้เราจะไม่สอนบีดแล้วกัน เพราะว่ามันยุ่งยากหน่อย บีดมันไม่ค่อยตรง ก็อันแรกเป็น สองจุดห้า วินะครับ ส่วนอันต่อไปเราก็จะค่อยๆแบ่ง เออ แต่เรายังไม่แบ่งตอนนี้ เราจะมาทำกับคลิปแรกให้เสร็จก่อน อืม คลิปแรกก็จะ ตรงนี้จะต้องใส่เป็น overlay เพิ่มลงคลิปแรกนะครับ กดเข้าเพิ่ม overlay ก็ไปที่คำว่า stock video ข้างบน รอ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  นานจัด อืม แล้วก็กดเป็นสีดำอันนี้นะครับ เพิ่ม ก็ขยายให้มันเต็ม ถ้ามาแบบนี้แล้วนะครับ ให้กดคำว่าประกบข้างล่างครับ ประกบ แล้วก็ใช้คำว่า มืดขึ้นนะครับ อันที่สองแล้วก็ลดลงมาสักเท่าไหร่ดี สักสิบห้าดีไหม เออ สิบหกแล้วกัน สิบห้า สิบหกประมาณนี้ครับ แล้วก็กดที่อันนี้ของเราเหมือนเดิม แล้วเราก็กดคำว่าเลื่อนหาคำว่าปรับแก้นะครับ อืม แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ คอนทราสต์เอาสักยี่สิบ อืม ก็อิ่มตัวยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็คมชัด ความคมชัดก็ตามชอบเลยครับ ไม่ต้องเยอะมากอะไร สักเท่านี้ดีกว่า สิบห้า ก็ไฮไลท์ห้าสิบ ไฮไลท์ห้าสิบ โทนสี โทนสีก็ห้าสิบ อืม ประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าต้องปรับขึ้นอีกดีกว่า เอาสักสามสิบนะ ตรงรูปสีดำอะครับ เอาสักสามสิบดีกว่า อืม ประมาณนั้นครับ แล้วก็ต่อไปกดที่คลิปวิดีโอของเรา กดไปที่ความเร็ว โค้ง แล้วก็กำหนดเอง แล้วก็กดที่กำหนดเองอีกครั้ง มันจะมีคำว่าแก้ไข กด แล้วก็ลากลงมาตามนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ลากให้มันตรงๆ ให้เส้นมันขนานกันให้หมด ไม่ใช่เส้นขนานกันเลย เส้นตรงต้องค่อยๆนะครับตรงนี้ สึกลงมาต่ำไป มันลำบากเหลือเกิน เตียวเตียว ไหนลองดูสิ ประมาณนี้ป่าวะ ปรับลงอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันจะเอาคลิปสัก ห้าจุดสาม เนี่ยครับ อืม จะเอาสัก ห้าจุดสาม ประมาณ ไม่ใช่ ห้าจุดสาม ที่ ห้าจุดแปด อะไรวะเนี่ย ต้องปรับใหม่อีกแล้ว ห้าจุดแปด นะครับ ห้าจุดสาม มันคือพูดผิด ไม่ใช่พูดผิด ทำผิดด้วย โอ้ช่างยากยิ่งนัก เมื่อไหร่มันจะตรง ห้าจุดแปด ต้องมือนิ่งๆนะครับ ยังไม่แปดอีก อืม ได้แล้วครับ ห้าจุดแปด เสร็จแล้วเราอย่าลืมไปลาก โอเวอร์เลย์ของเรา เนี่ยครับ ให้ยาวสุดคลิปแรกเหมือนกันนะครับ นี่มันจะได้แบบนี้ อืม ไปคลิปแรกเราเสร็จแล้วนะครับ ใครยังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองวนๆดูนะครับ ไป เราจะเข้าสู่ช่วงที่สองคือช่วงกระตุกแล้วนะครับ กระตุก กระตุก ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เออ อันนี้ใช้ความเร็วปกตินะครับ อุ้ย อันนี้มันแค่ ศูนย์จุดสอง เอง ตรงนี้จะถึงไหม เออ ประมาณนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ค่อยๆแบ่งก่อน อัน อันนี้เป็น ศูนย์จุดห้า อันต่อไปเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ มันตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ เออ สี่นะ อันต่อไปเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ อันนี้ดีไหม เฮ้ย อันนี้เยอะเกินอะ ศูนย์จุดหก เออ ประมาณนี้ แล้วก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด เออ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ นะครับผม ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ แบบค่อยๆแบ่ง คลิปมันก็จะยาวแปลกๆลากเข้ามาหน่อยก็ได้ครับ หรือว่าเป็น ศูนย์จุดสาม ก็ได้สุดท้าย เออ สุดท้ายเป็น สาม หรือเป็น สี่ ก็ได้นะครับ สุดท้าย ไป อันนี้มันคลิปแรกก็ปล่อยไป พอคลิปแรกเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นกระตุกอันแรกนะครับ อันนี้เราจะทำสองรอบ ให้เรากดที่คำว่า overlay นะครับ เพิ่ม overlay ก็รูปภาพ รูปภาพแล้วรูปภาพ กดที่อันนี้เลยครับ รูปแนะนำตัวของเรา ก็ปรับขนาด ก็เลื่อนลงมาประมาณนี้ รูปภาพนั่นเหรอ เออ overlay overlay เราก็ต้องปรับให้มันเป็นช่วงเป็นช่วงเหมือนกันนะครับ อืม นี่ครับ เนี่ยปรับให้เป็นช่วงตามคลิปเลยครับ ตามคลิปที่เราแบ่งไว้ตอนแรก ให้มันมีวิที่เท่ากันนะครับ อืม ต่อไปให้เรากดที่คลิปของเรานะครับ คลิปช่วงสองเนี่ย กดที่คำว่าภาพเคลื่อนไหว กดคำว่า คอมโบ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ หาคำว่าซูมสองนะครับ ซูมสองเนี่ย ใช้เต็มเวลานะครับเนี่ย ตรงเนี้ยใช้เต็ม ทุกอันนะครับ ใช้เป็นซูมสอง ซูมสองทุกอันนะครับผม อืม แล้วก็ใช้เต็มเวลาทุกอันด้วยครับ ซูมสองเต็มเวลา เนี่ยครับก็จะได้ประมาณนี้ก่อน อืมเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า overlay นะครับ เนี่ย overlay แต่ละอันใช้เป็นภาพเคลื่อนไหวอันเดียวกันนะครับ ใช้เป็นซูมสองเหมือนกันหมดเลย อืม ซูมสอง ซูมสอง เลยมาแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี่ ซูมสอง เอิ่ม ช่างหายากหาเย็นยิ่งนัก คลิปนี้มันก็อาจจะดูงงๆ แต่ก็ใครไม่เข้าใจก็ดูวนไปวนมาเหมือนนะครับ เพราะว่าคนอธิบายก็งงเหมือนกันครับ อืม รู้สึกว่าอันนี้คืออาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เพิ่งตื่น ตื่นมาก็ถ่ายคลิป ในคลิปนี้ก็น่าจะดองอีกแล้ว น่าจะไปลงเจ็ดกันยา แต่วันที่ถ่ายคือสองกันยา เออ คือเป็นซะอย่างนั้นแหละ <laughs> เนี่ยครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ มันก็อาจจะดูแปลกๆ ซึ่ง เดี๋ยวเราต้องบันทึกไปก่อนนะครับ บันทึกไปก่อน แล้วก็เอามาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับผม โอ๊ยเหนื่อย อืม เพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่แสงแฟลชสีขาวเข้าไป อืม ประมาณนั้นแหละ ครับผม อืม yeah yeah bro ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะ <laughs> กดโปรเจกต์ใหม่เลยครับ เลือกวิดีโอเมื่อกี้ บวกมา แล้วก็เลื่อนไปที่ ห้าจุดแปด วินะครับ ตรง ห้าจุดแปด เอ้ย นี่มัน ห้าจุดหก นี่หว่า ประมาณนี้ หรือเปล่า เลยมานิดนึง เอาเป็น ห้าจุดแปด นะครับ ทำไมมันไม่ตรงสักทีว่า ต้องใช้สมาธิอย่างหนัก อืม ประมาณนี้ก็ลากเข้ามาเองกัน อุ้ยไม่ได้เสียงมันหายว่ะ ต้องเป็นแปดอะต้องเป็นแปด แปดแล้ว ไปแปดแล้วก็ ตรงคลิปสองข้างหลังนี่ค่อยๆทำเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ก่อน ศูนย์จุดห้า อุ้ยห้าเป๊ะเลย แล้วก็ศูนย์จุดสี่ สี่เป๊ะเลย <laughs> แล้วก็ศูนย์จุดหกนะครับ นี่ก็ยังสี่อยู่ เอาเป็นศูนย์จุดหก อืม แล้วก็ศูนย์จุดแปด แล้วก็ศูนย์จุดสี่นะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็เป็นศูนย์จุดสี่นะครับ ส่วนอันหลังก็ไม่ต้องนะครับ ให้เรากดตรงตรงเนี้ย ตรงสีขาวกล่องสีขาวสี่เหลี่ยมเนี่ย กด ก็ใช้เป็น ใช้เป็นอะไรดี เอิ่มดูก่อน ต้องเป็นสีขาวสินะ แฟลชสีขาว เออ แล้วก็กดคำว่าปรับใช้กับทั้งหมดตรงมุมซ้ายล่างเนี่ยครับ กดเลยครับ ปรับใช้ทุกคลิปแล้ว นี่ครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับ คลิปนี้ เออ คลิปนี้เป็นประมาณนี้เลยครับ มันก็อาจจะดูมึนงงเลยนะครับ แต่ก็คือตั้งใจอธิบายแล้วครับ ก็ ก็ลองสังเกตดูเวลาแบบบอกกดตรงปุ่มไหนปุ่มไหนนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ เพราะว่าคนเพิ่งตื่นก็มักจะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็คิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะบอกอะไรก็เม้นบอกได้เสมอเลยนะครับผม ก็ฝากทิ้งท้ายนะครับ ใครที่อยากเข้ามาพูดคุยก็สามารถเข้า Discord มาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายชิครู